สวิฟเก๋งเล็กน่ารักปี 2022 เลขไมล์ 10,000 โล โฉมใหม่ป้ายแดงครับพี่น้อง กับค่างวด 4,000 บาท ฟรีดาวน์บัตรใบเดียวเสี่ยยะจัดให้โอ้ยตาหักแพงครับนะ อยากสิมีลูกน้อยครับจัก8-9 คนนะสิซื้อให้ลูกขี่ผู้ละคันเลย พี่น้องแต่แม่นงามคักงามแห้งรถอีหยังเป็นตาหักตาแพงเถอะเนาะตะมุตะมิโอ้ยว่าสั่นครับนะ ปี 2022 กับเลขไมล์หมื่นโล ปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction งามแห้งงาม รถเดิมๆรถสวยๆโฉมใหม่ป้ายแดงครับ หัวนงหัวน็อตเดิมหมด สติกเกอร์เดิมหมดนะ ออกใหม่ป้ายแดงนะครับ ผ่อน 6,000 7,000 นะครับนะ ซื้อกับเสี่ยยะผ่อน 4,000 บาท จบ0 บาท บัตรใบเดียว เอามาครับ
เอาสิ
พอหรือเปล่าผ่อน 4,000 นี่
4,000 นี่ ตลอดสัญญาไหม
นะปีแรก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  พอไว้ผ่อน 4,000 นี่ไหวไหม
4,000 นี่ไม่พอแล้วผมว่า
ลดไหม
ลดอีกสักหน่อยดิ
เอาลดไป 20,000 บาท ให้ลดเลย 20,000 บาท ดากเดิมท้ายเดิมครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะนะ เดี๋ยวดู ปาดชุดปั๊มลมยังไม่เคยใช้เลยครับผม ดูดิ นี่ส่วนมาก เวลา รถโดนยึดมาใช่ไหมพวกปั๊มลมนี่มันจะโดนยำหาย ไม่ค่อยมีกูต้องเสียตังค์ซื้ออีกนะ ให้ FC เอาไปใช้งานครับผม เพราะว่าเกิดเหตุฉุกเฉิน ผู้หญิงตัวเล็กน่ารัก เวลาขับไปแล้วเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้ครับ มันอันตรายเราก็ต้องมีอุปกรณ์ครบครัน พวกอ c เซสซอรี่พวกนี้เราต้องเตรียมไว้ให้ลูกค้าครับผม ออกใหม่ป้ายแดง ผ่อนแพงแพงมหาเสี่ยยะผ่อนถูกถูกกับโปรฟรีดาวน์ค่างวด 4,000 บาท มาดูห้องเครื่อง ตาฮักแห้งครับพี่น้อง ก็ ผลงามเลยเครื่องโคตรเดิม นี่สตาร์ทแล้วนะจ๊ะ สตาร์ทแล้วได้ยินเสียงไหมจ๊ะ
บ่ได้ยินเลย
แสดงว่าหู หนวก แสดงว่าเจ้าหูหนวกพี่ เจ้าก็เล่นเกินจริงไปพี่เสียบ
เจ้าไหนบักขามใส่นะมันดังแครกแครกไอ้ข่อยจะได้ยิน
อ๋อ ต้องใส่เนาะเพราะว่าเจ้าหูหนวกโอ้ข่อยเข้าใจอยู่
เออ
อ้าวออกรถ0 บาท บัตรไปเดียวกับค่างวด 4,000 บาท เสี่ยยะจัดให้ ถูกใจพิมพ์คำว่า
สุดครับเสี่ยยะ
พิมพ์อีกทีว่า
จวดครับเสี่ยยะ
ให้พี่น้องร่ำร่ำรวยๆถูกหวยเงินล้านรวยแล้วก็คิดพ้อเสี่ยยะไว้เด้อว่าเสี่ยยะเคยขายรถสวยๆราคาถูกๆให้พี่น้องไปใส่งานเด้อพี่น้องเด้อแชร์ไปครับพี่น้อง แจ๋ว